ตรงไปจ้านางน้อยเขาไม่ได้มี stop sign แล้วก็ถึงไอร์แลนด์กันแล้วนะคะทุกคน ไอร์แลนด์ต้องมา ก็ดูนี่ stop sign ตรงนี้
พอ open day ไหนไปทางไหน
ตรงไปจ้า
เอ้ามันบอกให้เลี้ยวอันนี้
เลี้ยวไปไหนแม่
ไม่เราแม่มาตรงเลี้ยว
ก็เมื่อกี้แม่ถูกแล้ว
จอดรถได้ไหม
แม่ไปจอดหาจอดใกล้ๆสิแม่รู้ได้ยังว่ามันอยู่ไหน อันนี้มันไกล มีที่จอดดีๆกว่านี้เยอะ ตรงไปอีก
ห้ามเลี้ยว
ก็ไม่ได้เลี้ยวตรงนี้
จำได้
แม่ลองดูตรงนี้แม่เห็นไหม ตรงไป
นี่ไง
ใช่ไงนี่หาที่จอด
จริงจะรถเมื่อกี้แหละ
เขาเข้าฝั่งนู้น
นี่จอดได้ใช่ไหมอ๋อไม่นี่
ยังไงแล้วคันนั้นเขาออก
เขาเข้าหรือออก
เขาออก
เขาจอด
นั่นแม่ทางนู้นมีไหม
เอ๊ะ
6 โมงพอดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาเล่นไอซ์สเก็ตนะคะ เดี๋ยวใครอยากเห็นว่า <laughs> เราเล่นไอซ์สเก็ตเป็นยังไงนะคะแล้วก็น้องฟ้าใสเนี่ยเล่นไอซ์สเก็ตครั้งแรกเลยใช่ไหมลูกเคยเล่นไหม
ใช่ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองครั้งแรกเล่นกับนามินอ๋อใช่ ครั้งที่สองนะคะของปีที่แล้วเล่นไปครั้งหนึ่งใช่ไหมลูก แล้วก็ปีนี้สตาร์ทครั้งแรกของปีนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะว่าไอซ์สเก็ตที่นี่จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูเลยค่ะ ไม่ได้เหรอ เดินปล่อยมือปล่อยมือลูก เย้
ร้อนตูด
บอกคุณผู้ชมที่ว่าเรามาทำอะไรวันนี้วันที่สอง
แล้วก็มา
มาหัดเล่นไอซ์สเก็ตวันที่สอง
เล่นไอซ์สเก็ตวันที่2นะคะ
ช้อปปิ้งได้ไหมอ่ะ H&M ก็แหละ
อะไรอะไรปาไปช้อปปิ้ง มี H&M ด้วยทุกคนอยู่ตรงนี้ มี Adidas อยู่ตรงนั้น Adidas ปิดแล้วก็มีแวนด้วย อันนั้นเป็นโรงหนังเหรอแม่ นั่นอะ
แต่รถจะได้ใช่ไหม
ได้ ดูป้ายเอาสิ อ้าวนี่จอดไม่ได้เหรอ
ได้ใช่ไหม
ได้ ตรงนั้นเป็นโรงหนังเหรอวิกกี้ วันนี้ติดลบ4 องศานะคะ
เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้ติดลบ4 องศานะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาเล่นสเก็ตค่ะ
ถึงก็ถึง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็มาเล่นไอซ์สเก็ตอีกแล้วนะคะ
นะคะ
<laughs> ก็วันนี้มาฝึกเล่นไอซ์สเก็ตวันที่2นะคะ จากที่เล่นไปวันก่อนวันจันทร์นะคะ วันนี้วันพุธก็มาเล่นอีกทีหนึ่งน้องฟ้าใสชอบนะคะ แม่ก็ดีใจที่น้องชอบจะได้ออกกำลังกายเนาะ ชอบมาเล่นไอซ์สเก็ตหรือว่าชอบมาดู ผู้บ่าว
ชอบมาดู
<laughs> ชอบมาดูผู้บ่าวนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะ เราไปเล่นไอซ์สเก็ตวันที่2เลย
ผู้ชายเต็มเลย
น้องบอกว่าผู้ชายเต็มเลยเหรอ ชอบไหม ชอบ <laughs> ไปกันเลยค่ะ
จ้า
ล่มสองเทียแล้วไหม แม่เลือดซิบเลยวะนี่
เจ็บปะ
เจ็บเข่า เข่าแล้วน้ำ บ่มีเด้อลูกน้ำพึ่งอ่ะบ่เห็นเลย
ฮะ ไม่เห็นไปแล้วหนู
ไม่เห็นอะไร อันลูกน้ำพึ่งบอกน้ำพึ่งบอกบ้านน้ำพึ่งอยู่แถวนี้มันบอก
จ้ะ
หน้าแถวนี้มันบ่มีร้านอาหารไทยมันวะ
มันมี
โอ้เลิกไทยเถอะจ้ะ
Are you cold, honey?
No.
Oh, what another teeth? You lost the teeth?
Did you get more money?
$2.
Why so cheap?
No, it's actually good. I usually get $1.
นี่โอ้
That's more expensive
เย้เขากูดแล้ว $2 นะป้า Good enough for 9 year old.
Let's go.
Let's go.
Yeah, let's go.
พี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสเกาะไปกับน้องนี่ลูก เกาะไปกับเลยาน่าก็ได้
ไม่เป็นไรพอได้อยู่
โอเค
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ เห็นเราสองคนแม่ลูกนะคะ เล่น ice skating นะคะ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ตอนแรกจริงๆแล้ววิกกี้เคยเล่น เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ไปเล่นกับเพื่อนที่downtown เดนเวอร์นะ ไปเล่น บ่อยมากเกือบทุกวันคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนั้นนะถูกมากประมาณ4เหรียญ แต่ตอนนี้แพงมาก ไปครั้งละ 12 เหรียญรวมรองเท้านะคะ แล้วก็ วิกกี้ ช่วง 2 ปีที่แล้วเล่นเล่นดีกว่านี้เยอะเลย คือแบบคล่อง พอหยุดไป 2 ปีมาสตาร์ทใหม่ปีเนี้ย ทำให้แบบเออเหมือนเริ่มต้นเล่นใหม่เลยลืมไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เผอิญน้องฟ้าใสเนี่ยก็สนใจแล้วก็อยากเล่นชอบนะคะ น้องบอกสนุกดีนะคะ พี่ก็เลยเออ ถ้าลูกชอบก็เลยสนับสนุนนะคะ ก็เลยพาไปเล่น ตรงเนี้ยไม่ไกลจากบ้านนะคะ ขับรถประมาณ 15 นาทีก็ถึง ก็เลยพากันไปนะคะ แล้วก็คิดว่า ในอนาคตถ้าน้องชอบมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะ ลง คลาสเรียนให้เขาจะได้ทำให้ดี จะได้เป็นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะก็น่ารักนะคะ แม่ลูกพากันเล่น ice skating ใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็รอชมคลิปวิดีโอจากวิกกี้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย